สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออนพัทธิราและความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงที่จะมาอัปเดตกันวันต่อวันในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะแน่นอนค่ะว่าพบกับออนในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะต้องเจอกับมุกหลุดมุกฮาของคนบันเทิงที่จะทำให้ทุกคนได้คลายเครียดกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นคิวของเหล่าคนบันเทิงที่เขาจะมาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของพวกเขากัน จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
นานๆนานๆทีที่คุณหนูเล็กจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเราดารานักแสดงเมืองไทยแบบลึกซึ้งกันสักทีค่ะ เริ่มกันที่พิธีกรฝีปากกล้ามดตะนอย อุ้ยมดดำ เพราะพอเจ้าตัวรู้ข่าวว่าจะไม่มีเพื่อนซีคู่หูดูโอคนเก่ามานั่งเป็นพิธีกรด้วย เจ้าตัวก็ขอพิธีกรคนใหม่แบบสไตล์สวยเลือกได้อย่างนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายฮะ
นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ามดดำ
เป็นผู้ชายฮะ
ต่อกันที่หนุ่มเสียงดีเจ้าพ่อเพลงอกหักอย่างหนุ่มอ๊อฟปองศักดิ์กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ขึ้นรับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งปี ก็เลยขอฝากประโยคเด็ดที่แฝงความในไว้คิดเล่นกันแบบนี้ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรในสายตาของสังคมเราก็สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกคน
เอ๊ะ อันนี้เขาเรียกว่าเปิดเผยประกาศหรือว่าอะไรกันแน่คะหนุ่มออฟ ปิดท้ายกันที่สาวเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์ที่หลังจากโดนเมาส์ว่าเป็นคุณหนูขี้วีน เจ้าตัวก็เลยชี้แจงให้ฟังแบบนี้กันค่ะ
หน้าเหวี่ยงแต่จริงๆนิสัยดีตาย คนเราเลือกเกิดไม่ได้อะค่ะ ขอโทษไม่อยากมีหน้าแบบนี้เหมือนกัน จะโกรธหน้าตัวเองก็ไม่ได้เพราะหน้าอย่างนี้ก็หาเงินได้เยอะนะคะ
เป็นผู้ชายฮะ
ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรในสายตาของสังคมเราก็สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกคน
เวลาของออนตอนนี้ได้หมดลงแล้วค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากสารีแพลตินัมแฟชั่นมอลล์และเครื่องสำอางจาก BSC Cosmetology ค่ะสำหรับใครนะคะที่พลาดการอัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิง สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ